ผลการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกประเภทหญิงเดี่ยว เมย์รัชนกอินทนนท์มือ สิบสาม ของโลก ชนะเทศทาทูซ่ามือ สี่สิบสาม ของโลกจากเมียนมา สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์มือ ยี่สิบ ของโลก ชนะลีเน่ฮอยมาร์เคียสเฟดมือ ยี่สิบเอ็ด ของโลกจากเดนมาร์ก สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ สิบเก้า ของโลก ชนะหวงยู่ชุนมือ เจ็ดสิบห้า ของโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบหก ประเภทชายเดี่ยว อิคคิวพนิชพลธีรรัตน์สกุลมือ เจ็ดสิบเก้า ของโลก ชนะชิยูเจินมือ สามสิบแปด ของโลกจากไต้หวัน สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบหก สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า กันกันตภณหวังเจริญมือ ห้าสิบเอ็ด ของโลก แพ้อึ้งกะลองอังกุสมือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากฮ่องกง สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ประเภทชายคู่ พีพิรชัยสุขพันธ์ กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล คู่มือ สี่สิบสอง ของโลก ชนะรอชุกคิมกับยุงชิงชอยจากฮ่องกง สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก ประเภทคู่ผสม โอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจ่มพไทยมาศเหมือนวงคู่มือ สี่สิบสอง ของโลก แพ้เฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ เก้า ของโลกจากมาเลเซีย สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทอง กับเจนเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์คู่มือ สามสิบสอง ของโลก แพ้ตันเข่งเม้งกับไล่เปิดจริงคู่มือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากมาเลเซีย หนึ่งต่อสอง เกม สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด